เยธัมมาเหตุปภวา เตสะเหตุตภาคโตอาหะ เตสัญจะโยนิโรโทจะ เอวะวาทีมหาสัมมโน ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะมีปกติทรงสั่งสอนอย่างนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชม ลูกศิษย์หลวงปู่สวงพระโพธิสัตว์ทุกๆท่าน ที่ติดตามรับชม เรื่องราวดีๆ มีประโยชน์ เพราะได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่สวงอย่างแท้จริง คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูภาพบรรยากาศในการเดินขึ้นเขาภูตะแบง ฝั่งด้านเปิงตังอยู่ ซึ่งอยู่ติดถนนหมายเลข หกสิบสอง หลักกมที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมื่อเราไปถึงสมาคมดูแลป่าเขาภูตะแบง ก็จะมีที่จอดรถวันละ หนึ่งร้อยเรียว หรือถ้าคิดเป็นเงินไทย แบบง่ายๆก็ประมาณวันละ หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าเป็นของชิ้นเดียวแต่มีน้ำหนักมาก เขาก็จะช่วยกันหามขึ้น คนละ ห้าร้อย สี่คนก็ สองพัน บาท กรณีมีคนอยากจะขึ้นเขาภูตะแบง แต่ร่างกายไม่แข็งแรงพอ ขึ้นไม่ไหว ก็จะจ้างคนงานเหล่านี้แบกขึ้น หนึ่งคน คนงานแบกสี่คน หามขึ้น บางรายหกคน เพราะมีสิ่งของต้องช่วยกันแบกขึ้นไปด้วย คนงานก็สลับกันถือและแบกของ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเขาภูตะแบงไม่มีทางรถยนต์ขึ้นไป ตอนขาลงจากเขาภูตะแบง คนงานสี่คนก็จะช่วยกันประคับประคองและสลับเปลี่ยนกันแบก ช่วงลงบันไดที่ชัน คนงานหรือว่าลูกหาบเหล่านี้ก็จะช่วยกันทั้งสี่คน สองคนหาม อีกสองคนหน้าหลังก็จะช่วยกัน คนหน้าก็จะช่วยดันหรือเบรกเอาไว้ ส่วนคนด้านหลังก็จะช่วยประคับประคองดึง เหนี่ยวรั้งเอาไว้ไม่ให้น้ำหนักทิ้งไปด้านหน้าจนเกินไป สี่คนขับเคลื่อนด้วยแปดแรงขา เขาภูตะแบงมีความสูงวัดจากพื้นดินประมาณ แปดร้อย เมตร แต่ถ้าวัดตามระยะทาง ลาดเอียง ได้ หนึ่งพันห้าสิบ เมตร ทางขึ้นเขาภูตะแบงฝั่งนี้มีบันไดไม้เป็นช่วงๆสลับทางเดินที่เป็นพื้นดินและหิน จำนวนบันไดถ้าคิดจากความสูง แปดร้อย เมตร แต่ละเมตรมีบันไดสามขั้น ที่นี่ก็จะมีบันไดประมาณ สองพันสี่ร้อย ขั้น ระหว่างทางเดินขึ้นเขาก็จะมีศาลาให้นั่งพักสองแห่ง และมีป้ายบอกระยะทางขึ้นเขาทุกระยะ หนึ่งร้อย เมตร วันที่เราขึ้นไปเป็นเย็นวันอาทิตย์ที่ แปด เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างคณะเราเดินขึ้นเขา ก็มีนักท่องเที่ยวกลุ่มวัยรุ่นชาวกัมพูชา ขึ้นมาเที่ยวน้ำตกบนเขาภูตะแบง เดินสวนลงมา น้ำตกบนเขาภูตะแบง จะมีนักท่องเที่ยวจากหลายสถานที่มาท่องเที่ยวทั้งในกัมพูชาและจากต่างประเทศก็มี เพราะว่าน้ำตกและทางในป่าบนเขาภูตะแบงมีความสวยงามดึงดูดนักท่องเที่ยว แม้ว่าเส้นทางจะลำบากแต่ก็มีคนมาเที่ยวอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะในฤดูฝนจะมีคนมาเที่ยวมากกว่าฤดูแล้ง
ตอนนี้ แปดร้อยเมตรละ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเห็นไหมนี่ เวลา สี่โมงครึ่งจะห้าโมง สี่โมง เวลาสี่โมงกว่าแล้วตอนนี้ กว่าจะขึ้นเสร็จก็ถึงยอดก็ ประมาณ เกือบเกือบห้าโมง เดินไปถึง อาสมฤาษีสิบนู่นแหละทุ่มหนึ่ง อย่างเร็ว แปดร้อยเมตรแล้วครับตอนนี้ ทรงพระหอบอย่างรุนแรง เหนื่อย
กูอยู่รูปเส้นโป
ตอนนี้ถ้าเราขึ้นมาถึงหน้าผานี้นะ ก็จะเป็นระยะที่เก้าร้อยเมตร ตอนนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที นะฮะ กว่าจะขึ้นไปถึงข้างบนก็ประมาณห้าโมงกว่า แล้วเราจะต้องเดินไปอีกหกกิโล นะฮะหกกิโลก็ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง ก็จะถึงอาสม ท่านฤาษีสิบเนี่ยประมาณทุ่มหนึ่ง นะฮะ วันนี้เราเดิน ขึ้นแล้วก็เดินไปจนถึงปลายทางไม่มีการนั่งรถนะครับวันนี้
เมื่อเราขึ้นไปถึงด้านบนสุดที่ระยะทาง ห หนึ่งพัน ห้าสิบ เมตร ก็จะมีร้านค้าขายของกินและเครื่องดื่ม บรรดาแม่ค้าก็เป็นคนในพื้นที่ ร้านค้าจะนิยมขึ้นมาขายของในช่วงวันศุกร์ เสาร์ และวันอาทิตย์ เพราะว่าวันอื่นๆจะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว เมื่อเราเดินต่อมาอีกสัก ห้าสิบ เมตร ก็จะมี ลานจอดรถไถพ่วง ซึ่งที่นี่เขาเรียกว่าโคยนต์ เอาไว้บริการรับจ้าง ในสนนราคา ห้าหมื่น เรียว หรือว่า ห้าร้อย บาทไทย ต่อหนึ่งขา นั่งกี่คนก็ได้ รถไถหรือว่าโคยนต์เหล่านี้ เขาใช้วิธีถอดชิ้นส่วน แล้วแบกหามขึ้นมา แล้วนำประกอบกันบนเขาอีกครั้ง บ่อยครั้งที่ผมขึ้นมาบนเขาภูตะแบง แล้วไม่มีเงินจ้างโคยนนั่งไป คณะเรามาวันนี้ก็เช่นกัน ไม่มีเงินจ้างโคยนนั่งไป เพราะว่าผมมีเงินเหลือเพียง สองร้อย บาทเท่านั้นในตอนนี้ เมื่อตอนเช้าผมมีเงินเหลืออยู่ สองพัน บาท จ่ายค่าคนงานแบกสิ่งของสังฆทานจำนวนสามเป้ คนงานสามคน คนละ ห้าร้อย บาท นำสิ่งของขึ้นมาบนเขาภูตะแบง แล้วเดินไปต่อแบบที่เราเดินอยู่นี้ นำสิ่งของเหล่านั้นไปไว้ที่อาสมท่านฤาษีสิบ ล่วงหน้า สามคน คนละ ห้าร้อย บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ผมเหลือเงินอยู่ ห้าร้อย บาท จ่ายค่าจอดรถไป สามร้อย บาท เพราะผมมีกำหนดจอดอยู่ สามคืน พอคิดพิจารณาไป ก็เหมือนว่าหลวงปู่สวงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเทือกเขาภูตะแบง ท่านอยากให้ผมเดินทางบนเขาภูตะแบงด้วยเท้าตนเอง เพราะแทบทุกครั้งที่ผมมาบนเขาภูตะแบง ผมจะเหลือเงินไม่มากพอที่จะจ้างโคยนนั่งไป คณะเราเดินทางมาถึงป้ายบอกระยะทาง สองพันสองร้อย เมตร คนในคณะเรา ที่ชำนาญเรื่องเห็ด ชอบเก็บเห็ดป่า
อ่า
ก็เห็นเห็ดป่าอยู่
อันนี้ เขาเรียกเห็ดอะไรนะ
ข้างทางเดิน แล้วคณะเราก็หยุดเก็บเห็ดป่า
เห็ดปลวกฟาง
เพื่อนำไปทำเมนู
อ๋อเห็ดปลวกฟาง
ต้มเห็ด
อ่าหรือปลวกแดงนะฮะ
ต่อไป ลำพังถ้าเป็นผม
อาหารมื้อเย็นวันที่แปดกันยายน
ก็ไม่กล้าเก็บเห็ดไปกินหรอกครับ เพราะว่าผมไม่รู้จักเห็ดป่าอะไรเลย
ตอนนี้เรากำลังเก็บเห็ดนะฮะตอนนี้
เพราะพื้นฐานผมเป็นเด็กที่โตมาในเมือง รู้จักแค่เห็ดฟาง เห็ดเผาะเท่านั้น นอกจากนั้น
ก็ได้พอต้มหนึ่งหม้ออยู่
ไม่รู้จัก ดูไม่เป็น
ได้แล้วเห็ดหนึ่งถุง
ไม่กล้ากิน กลัวเมาเห็ด ยิ่งอยู่ในป่าแบบนี้ ก็จะลำบากมาก เพราะ ในป่าบนเขาภูตะแบง ไม่มีหมอ ไม่มีโรงพยาบาล ต้องหามลงไปรักษา
อันนี้ได้หนึ่งหม้อนะ
ข้างล่างอย่างเดียวเท่านั้น ผมโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือ ภายในระยะสามปีที่ผ่านมา ผมขึ้นเขาภูตะแบง ยี่สิบแปด ครั้ง ผมไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยขณะอยู่บนเขาภูตะแบงเลยแม้แต่ครั้งเดียว
โอ้ฝนตกหนักมากฮะตรงนี้
แม้ว่าบางครั้ง
อยู่ข้างล่างนู่น
ผมเดินขึ้นเขาภูตะแบง
ดูนะ
ขณะที่มีฝนตกอย่างแรง หลายครั้งที่ผมเดินในป่าบนเทือกเขาภูตะแบง ท่ามกลางฝนตก ปรอยๆ
นี่นะเดิน
ก็ไม่เป็นอะไรเช่นกัน
ลุยป่าอย่างนี้
บรรดางูเงี้ยวเขี้ยวตะขอ สัตว์เลื้อยคลานต่างๆ ผมก็ไม่เคยโดนกัด เดินทางปลอดภัยทุกครั้งบนเทือกเขาภูตะแบง ผมเชื่อว่าหลวงปู่สวงและสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเทือกเขาภูตะแบง ปกปักรักษาผมทุกครั้งที่มาเขาภูตะแบง เส้นทางในป่าบนเขาภูตะแบง บางจุดก็มีลำธาร ซึ่งเป็นต้นน้ำไหลผ่านเส้นทาง ที่เราเดิน รองเท้าที่ใช้เดินในป่าจึงเป็นแบบพร้อมเดินลุยน้ำลุยโคลน พร้อมเปียกน้ำได้ตลอดเวลา อีกอย่างการเดินทางในป่า ต้องใส่เสื้อผ้าที่บางสบาย พร้อมเปียกได้ตลอดเวลา เส้นทางในป่าบนเขาภูตะแบง บางจุดก็มีลำธารเล็กๆ มีน้ำใสๆไหลผ่านทางที่เราเดิน ลำธารเล็กๆเหล่านี้คือต้นน้ำบนภูเขา ไหลรวมกันมากๆ กลายเป็นลำห้วยอยู่บนภูเขา เวลาเดินทางบนเขาระยะทางไกลๆ ถ้าได้น้ำเย็นลูบหน้าลูบแขนลูบขา ก็จะรู้สึกสดชื่นขึ้นมา เส้นทางในป่าบนเขาภูตะแบง บางครั้งก็เป็นป่าทึบ บางแห่งก็เป็นลานหิน บางแห่งก็เป็นทุ่งหญ้าสลับกันไป ลำธารจุดที่สองที่คณะเราเดินมาถึงอยู่ที่จุดระยะทาง สี่พัน เมตร หรือว่า สี่ กิโลเมตรพอดี ตรงจุดนี้ผมเรียกว่าลำธารสะพานเทวดาประทานให้ ลำธารแห่งนี้มีประวัติ มีตำนาน มีอภินิหารเกิดขึ้นกับคณะผม นั้นคณะเราสามคนขึ้นเขาภูตะแบงช่วงบ่ายสองโมง ขึ้นเขามาก็มีฝนตกอย่างหนักมาก
เออ
พอขึ้นมาถึงบนเขาก็ยังมีฝนตกอยู่เป็นระยะ
คนเดินมา น้ำ
คณะเราสามคน
มาเดินขึ้นเขานะฮะ
เดินทางมาถึงลำธารแห่งนี้ ปรากฏว่า มีน้ำป่าไหลอย่างแรงกว่าปกติประมาณสิบเท่า ระดับน้ำสูงถึงอก น้ำไหลแรงมากคณะเราสามคน ไม่กล้าเดินฝ่ากระแสน้ำที่กำลังไหลเชี่ยวกรากข้ามไป เพราะรู้ดีว่าปลิวไปกับกระแสน้ำอย่างแน่นอน คณะเราคิดว่าต้องเดินกลับไปต่อไม่ได้ แต่แล้วอภินิหารก็เกิดขึ้น เพราะว่าผมลองเดินสำรวจชะเง้อดู ก็พบว่ามีต้นไม้สองต้นเพิ่งล้มพาดลำธารใหม่ๆ ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา
เป็นจุดที่บ่งบอกว่าได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านดูแลนะฮะเรื่องการเดินทาง ขนาดน้ำไหลแรงเนี่ยท่านยังล้มต้นไม้เป็นสะพานให้นะฮะอ่านี่นะฮะสภาพท่านผู้ชมดูนะฮะมันถึงขนาดนี้นะฮะนี่เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ ต้นไม้ที่ผุล้มลงมาแล้วเกี่ยวต้นไม้สดขวางขวางลำน้ำลำห้วยนะฮะเป็นสะพานให้เราข้ามไม่งั้นเราข้ามไม่ได้เลยนะฮะ
นี่คืออภินิหารของหลวงปู่สวง เทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเทือกเขาภูตะแบงอย่างแน่นอน ท่านดลบันดาลให้ต้นไม้ล้มเป็นสะพาน ให้คณะผมได้ไปทำบุญถวายสังฆทานตามที่ตั้งใจเอาไว้ ครับนี่คืออภินิหารที่เกิดขึ้นตรงจุดนี้เมื่อสองปีก่อน
ขณะนี้เราเดินขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา อ่า ยี่สิบนาที เราเดินเข้าชายป่าตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะฮะตอนนี้อ่ายังเหลืออีกสามกิโลนะจะเดินไปแบบนี้ไปอีกสามกิโลหลังจากเราเดินเข้าป่านะแล้วก็ออกทะลุออกมาเจอลานหินอีกครั้งนะมาที่ลานโล่งก็จะสว่างขึ้นหน่อยหนึ่งนะตอนนี้พอมองเห็นยังไม่มืดสนิทนะพอเดินผ่านลานหินก็จะเริ่มเข้าป่าอีกแล้วตอนนี้เริ่มเดินเข้ามาแนวป่าอีกครั้งก็จะเริ่มมืดกว่าข้างนอกนะฮะจะมืดมืดเกือบสนิทเลยนะในในป่าทึบนะครับบริเวณในป่าก็จะมืดนะเราเดินอยู่กันอยู่สี่คนนะข้างหน้าสามผมอีกหนึ่งข้างหลังเป็นสี่นะครับตอนนี้มาวันนี้เราพกร่มมาด้วยนะเพราะว่าดูจากข่าวแล้วอ่ามีอ่าพายุเข้าจีนนะฮะอ่าระดับรุนแรงแล้วก็จะเข้าเวียดนามและอาจจะเข้ากัมพูชานะฮะก็เลยเตรียมร่มมาด้วยนะฮะ พายุ ยางิงา อะไรนี่แหละ ตอนนี้ เป็นเวลา หนึ่งทุ่มนะฮะ เราเดินมาถึงน้ำตกละ นะ เหลืออีกประมาณ ห้าร้อยเมตร ก็จะถึง อาสมท่านฤาษีสิทธิ์นะฮะ ในยุคทุกวันนี้ในป่าก็ มีไฟจากโซลาร์เซลล์นะฮะ ติดตั้งทำให้ ในป่าไม่มืดเหมือนแต่ก่อนแล้วนะเดี๋ยวนี้ หนึ่งปีที่ผ่านมานี่ ตรงจุดไหนก็มีคนมาถวายไฟโซลาร์เซลล์นะฮะ ได้ติดไปทั่วเลยนะ คนนิยมเอาทำบุญด้วยไฟเพราะชีวิตจะได้พบแสงสว่างนะฮะ อ่านี่นะฮะ ตอนนี้ก็จะ โอ้นี่ ทาง ท่านฤาษีสิบทำทางไว้แล้วมาเจอทางที่ท่านทำละ ตอนนี้ ก็มีไฟ โซลาร์เซลล์สว่างไสวนะฮะ ที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะ มีไฟโซลาร์เซลล์ นะมีทางที่ ท่านฤาษีสิทธิ์ทำนะ ไม่ต้องไปเดินบนหินลานหินมืดๆแบบนี้นะ เดินแบบนี้แหละ ทีนี้เอาดินทรายนะขนเอาดินทรายมาถมแล้วก็เอาหญ้าแถวๆนี้มาโปะนะ นี่ก็ร่องน้ำไหลมาก็จะไหลตามนี่ นะทำให้ถนนไม่ขาด ตอนนี้ ท่านฤาษีสิบมายืนต้อนรับรอต้อนรับนะฮะ ตอนนี้ ถวายบังคม อ่า
បានស៊ីស្រាប់ទៅស្អាតណែណ
ตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มตรงฮะ ของวันที่แปดกันยา อ่านะเราได้เดินทางมาถึงอาสมท่านฤาษีสิทธิ์นะ
ท่านผู้ชมลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกท่านก็ได้เห็นภาพบรรยากาศ การเดินทางขึ้นเขาภูตะแบงแล้วเดินทางบนเขามาจนถึงอาสมท่านฤาษีสิทธิ์ แล้วท่านผู้ชมมีความรู้สึกอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอจบการเล่าเรื่องแต่เพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าผมจะมีเรื่องดีๆมาเล่าให้ทุกท่านฟัง